โอเคนะครับ สวัสดีครับ พบกับผมแล้วครับ ผมเป็นใครครับ ผมชื่อบอสนะครับ โอเคครับ ตอนนี้ผมกำลังแอบถ่ายน้องผมที่ผมกำลังหลอกน้องเพราะว่าอัดคลิปไม่ได้นะ <laughs> ฮะ ครับกำลังหลอกน้อง ว่า อ่า <laughs> มันอ๋ออย่างเดียว มันพูดอะไรไม่เป็นนอกจากคำว่าอ๋อ ฮะ อืม น่าจะนะ นะแน่ใจอ่ะ ฮะแน่ใจอ่ะ แน่ใจฟอร์ดแล้วเหรอฮะฟอร์ด เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไม่เดี๋ยวพัดลมเข้าเสียงลมเข้าไมค์ ไม่เชื่อฟอร์ดฮะไม่เชื่อ ไม่เชื่อน้องผมไม่เชื่อ โอเคครับสำหรับวันนี้ ขอกราบลาไปก่อนนะบ๊ายบาย แกล้งน้องแค่ไหนเดี๋ยวส่งคลิปนี้ให้น้องดูก่อน